อยู่แถวนี้นะมีคุ้มผีว่าซั่นแม่นบ่บ่าวแตง
อยู่พูน
อยู่แจนี่บ่
พูนอยู่บนเขา ปลูกเพียง
กอไผ่
อืม
กอไผ่นี่บ่ แต่เฮิงบ่ สบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นักแพงเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเด้อ นะปะเปาะช่อง ยูทูบ บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าหั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ <coughs> เฮือนนางแดง อ่าบ่าวแตงเพิ่นนั่นแหละเนาะ ไม้นี่ก็ สิเหลือหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาถามมัน เจ้าของ อิหยังก็ขุดต่อซะบ่ หึ
โดย
เอาเนี่ยไม้ให้แหน่ สบายดี เอฟ ซี
สบายดี
อืม ขุดต่อ ต่อออกต่อติ้ว <coughs> เมื่อกี้นี่ บ่าวลาวได้ยินนั่น นางแดงว่าว่าลูกให้นะมีผู้มาหยอกเล่นลับมาหยอก มาหยอกมันก็เลยให้ เด็กน้อย อันนี้ตามความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตามความเชื่อเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
อืม
ผีมาหยอกว่าซั่น คันนางแดงบ่เว้าเราก็บ่รู้ได้ว่า อยู่แถวนี้นะมีคุ้มผีว่าซั่นแม่นบ่บ่าวแตง
อยู่พูน
อยู่แจนี่บ่
พูนอยู่บนเขา ปลูกเพียง
กอไผ่
อืม
กอไผ่นี่บ่ แต่เฮิงบ่
โดย
ฝังบ่หรือว่าเผา
พัง เด็กน้อยหากะกูด
ฝัง เป็นน้องจะบ่หรือว่าเป็นอิหยัง
เป็นน้อง
อ๋อ จักศพอยู่หั้น
ศพหนึ่ง
ศพหนึ่ง
น้อง
<coughs> ใช้นางแดงว่าสองสามศพผู้ว่าซั่น
บ่แม่น
ผู้เดียวบ่
น้อง
อ้าว มันหยังบัดนี้เมียว่าสาม
โอ้ตอนนั้นเขา เขาพังอยู่ที่ภาษาพู
โอ้แต่อันนี้มาไว้ในนี้
โดยแต่ป่ายังหกอยู่นี่
แต่มันยังหกพุ่น
อืม
อืม
เขายังบ่ทันปลูกวิกนี่
ตั้งแต่ว่าได้มีส่วนวิกอยู่นี้
โดย
แต่มันก็มันก็สิบ่เป็นตาย้านดอกเนาะ
โดย
มันแปลนแล้วมันก็จืดก็จางไปนำแหละพี่น้อง มันบ่มีหยังให้ย้านให้กลัวเลยแหละ <coughs> สิมุงต่อบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใดสร้าง หรือว่าโจะแล้ว
ยัง
โจะบ่มื้อนี้น่ะ
ที่ได้เทนี่ก่อน
โอ้ เทบันไดบัดนี้
เทแล้วก็เมื่อมื้อเช้ามาแล้วก็มุงมุงแล้วก็ตั้งบันไดเรียบร้อย
โอ้งานนี่กะว่าสิให้จบมื้ออื่นบ่
นะ
จบแล้วสิเอาเงินเลยสิบ่มื้ออื่นน่ะ เอาเงินก็ท่าข้อยเด้อ
ว่า
ท่า รอบบ่ายหั้นแหละหรือว่ารอบเที่ยง
พอดีเลย
ว่ามื้ออื่นสิพาพวกนั้นไปหาหมอว่ะ
ไป
นางลอย สิพาไปเซโนมื้ออื่นนี่ เออ ไม้สี่แปดเฮานี่ก็เหลือหลายเนาะ
อะไรบ่
เหลือไว้หลายพี่น้องเอ้ยไม้ก็ดี
กระดาษคุณเหรอ กระดาษนะ ฮะ กระดาษน้ำมันมา
ต่อไม้หยังอันนี้ ไม้ติ้วบ่
ทำไม จากไม้ยัง
หรือว่าไม้ไม้จิก
นี่นี่นี่
ไม้จิกน้อยบ่หรือไม้อิหยัง แต่แถวนี้บ่มีติ คุมผีน่ะบ่มีติแถวนี้
อ๋อ
มีแต่บ่อนเดียวอยู่พุ่นเนาะ
จันนะ
อืม <coughs> ใครอยู่ย้านว่าให้มาหา ปลูกใกล้ๆนี่มันจังแบบเพื่อนมันจัง แบบบ่ไปบ่มาหั้นนะพี่น้องเอ้ยบางทีบางคนเพิ่นก็ว่า อืมบ่ได้ครอบได้อิหยังบ่ เจ้าที่เจ้าทางบ่บ่ได้จุดธูปบอกบ่ ก็บอกอยู่เพิ่นว่า พอเพิ่นบอกแล้วตั้งแต่มื้อ อ่าสิยกเสาเพิ่นแหละ สร้างกำลังสิเทปูน หัวคันได มื้อจบงานเขานี่พี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนบ่แต่ บ่แต่ไปทางไหน
ไปแต่เมียบ่กับลูกบ่
ไปกับลูกกับเมียแหละ
ไปนำกันบ่
ป้าป้าในบ้านบ่
ไกลบ่
บ้านใด
โอ้เอากับพากันย่างไปพี่ที่ซะ
ไปย่างละถูก
เออย่างลัดไปพี่บ่ อ่าแล้วว่าย่างเข้าผู้บ้านผู้ ใครอยู่ซะ มันใกล้เด้ไปทางใกล้พี่ละลาดถงไป
เออไปหาหมออีกใช้เวลา
ไปกับหมอบ่อยู่อีก ไปตามหาอีกบัดนี้ โอ้ในไม้ในนี่ทรงสิบ่ได้ยินเสียงดอก
ไปแล้วมัน
มาเอาไม้มาซะ ไป พากันไป ถ้าสิไปก็ดี <coughs> เพราะว่าเฮาก็ สิได้มื้อเด้อพี่น้องเอ้ยสามโมงเลยเนาะ สามโมงแล้วก็สิได้มื้อรับลูกได้ทางนี้ก็ดี ไป ไปมีทางทางใดก็ไป
มุงไว้บ่ให้คนบ่อยู่ก็ยันมุงมาอยู่ ฮะ อย่าพูดอย่างนี้
ผูกหมูไว้บ่
เจ้าของเลย
ครับ
มันเห็นหอยหมูแล้ว
ยืน เดี๋ยวสิถ่ายรูปก่อน
แฟนในมุงไว้
เฮ้ย มาเจอเดี๋ยวเมียดู รับบ่นี่ ลูกรับบ่ อาเรียบังกล้อง หนึ่งสอง โอเค เรียบร้อย
เป็ดไก่ ฮะ ยัง ว่า ยันปากเลย ทำบ่ได้ดอกเผื่อมา
มันบ่เคยมามันบ่มาดิหมูก็ดี <coughs> แม่นหนึ่งบ่นี่
มาบ่อื่นให้ทีแตกต่างกว่านี้ ให้สิเปลี่ยนแปลงแบบเออ แล้วเรียบร้อยเลย
เอาไม้อันนั้นเขาเบิดซะบ่ บ่ยังเนาะ
ไปดีว่า
แม่น
ยังประมาณอยู่เก้ากว่า
ก็ไม่ดีก็ยัง พอดีแหละบางทีเผื่อมีต่องาน อยาก จะมีงานต่ออยู่บ่สร้าง
ต่อแล้วคันมีงานเนาะ
ถามด้วยความสมัครใจเด้อ
ถามถามว่าอยากอยากอยากมีงานต่ออยู่บ่ว่าซั่น
ว้าย คันว่ามีงานนี่ก็เฮ็ดแหล้วเนาะ
อืม
คันบ่มีงานก็
บ่ได้ติแฮงมักเลยเนาะ
โดยบ่ คันบ่มีงาน คนและเผาทานอยู่นะ
กลับเมื่อเผาถ่าน
<laughs> คันมีก็เฮ็ดบ่ได้ว่า
ให้กลับไปเผาถ่านกันบ่
อ่ะมันบ่มีหยังเฮ็ดเด้เนาะ บ่มีงานเฮ็ดก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆแล้วเผาทาน
แม่น บ้านเฮาก็แบบนี้แหละจักสิหาหยัง โอเคพี่น้องทำผิดเลย คิดเป็นคำหนึ่งแล้วเนาะ
เนาะ
ที่หนึ่งคนนี้
ไปอีก
ทางตูทางบ้าน
โควิดติ
สามมือ
ยังบ่
เนาะ ไม่เข้าไม่ได้ วันธรรมดาก็อยู่ค่ำไม่ได้เลย
เอางาน
ทีมงาน
เออเอาเสมอตัวนั้นเลย
เรียกคือ ง่ายตีนมันน่ะ
ยังไงพี่
วันธรรมดา
ง่ายตีนมันหันลูก
ไปใช้
บ่ตีนตีน ตีนบันไดตีนบันได
ไม่นะ
เออ ง่ายไป
เรื่องเรื่องตั้งอยู่ในเสมอ อ๋อ อยู่ทางเสมอ
โอ้หมูมากินหำเอ้ยบ่แม่นไก่มากินหำหมูละบาดนี้ อิหยัง
เฮ็ด
เฮ็ดกับอิหยัง เฮ็ดกับหอย เออคือได้น้อยแต่หอยน่ะ
เลาว่าบ่ได้
อ๋อ ขอบใจขอบใจ
เป็นไง
จังไดก็เรือนนางแดงนี่แล้วก่อนพรวิไลแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะสร้างสองคนเด้เนาะนี่บัดสี่คนสิแหละเพิ่นว่าคนหลายแหละดีเนาะอ่าคนหลายนี่จังไดมันก็ต้องดีกว่าคนน้อยอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวมื้ออื่นนี่บ่าวลาวก็สิได้เอาอ่าเงินมาให้สร้างเขาแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่างานเขาสิแล้วแหล้วเนาะจริงๆนี่แบบห้องน้ำนี่ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดมาไว้เบิดเลยได้พี่น้องเอ้ยแบบแบบแผนนี้มองเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดไว้แบบนี้เอาให้เบิ่งซื่อๆโชว์ให้เบิ่งเนาะแล้วสิไปถามช่างเบิ่งกันว่าห้องน้ำว่าสิเอิ้นว่าเท่าใดยาวสามกว้างสองเมตรห้องส้วมกับห้องน้ำอยู่นำกันเลยถามฟังเอากันแต่เราถามมันช่างคนหนึ่งแล้วสองหมื่นช่างงดช่างมานี่ก่อนหน่อยหนึ่งข้าวหนึ่งสิถามเบิ่งคร่าวๆนี่นะนี่พอเข้าใจอยู่บ่
บ่
เอาแต่แผ่นก็ได้
เจ้าจะรู้
ตัดครัวออกไปควรไปเบิ่งห้องน้ำ ครัวนี่ตัดออกไปเบิ่งห้องน้ำ
ครัว
ยาว
เอาครัว
ยาวสามเมตรกว้างสองเมตรห้องน้ำ
ตัวบ้านกัน
เข้าไป
ว่าปอนหลวงอะไร
เท่าไรห้องน้ำน่ะข้อยอยากถามราคาห้องน้ำ ถ้าอยากเฮ็ดห้องน้ำ ยาวสามกว้างสองเมตร
ความความหนายาว ยาวสามเมตรกว้างสองเมตร ความยาว เท่าไร พอจะได้ว่าว่า
บ่ก็ลองว่าเบิ่ง
ทั้งคนทั้งอย่างมันยากยากแต่เครื่องกิน
พอ พอขุดนี่ก็สิให้ ว่า
อ๋อ
ตัวนี้ก็ตัดออกไปเลย ตัวนี้จะให้เจ้าภาพเขาขุดเอง
มีแต่ต่อ
เดี๋ยว
เออ เป็นมาตอบประตูพวก
นะ เออ ตอนแรกราคาหมื่นหนึ่ง สองภาพไป อันนี้นะว่าจะสร้างว่าวได้อ่ะบ่าวลาวบ่ได้ต่อ สร้างเพิ่นอยากได้ส่ำนั้น แล้วก็สิต่อ เดี๋ยวก็สิต่อ
ต่อต่อเยอะ
เดี๋ยวก็สิต่อน้ำลังดอก โอเครู้ราคากันเลย พอพังเยอะ พอพังอยู่ดอก กว้าง สองเมตร ยาวสามเมตร หมื่นหนึ่ง โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไป ถ่ายคลิปเปิดรับบริจาคเนาะ ลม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  บ่แพงครับขอบคุณขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกคนส่ง เนาะ แชร์ติดตามเนาะสิ ส่งของแล้วคนต่อไปเลยเนาะ ไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พีต่อไปเนาะ สบายดีสบายดี